นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจการเตรียมพร้อมให้บริการผู้โดยสารที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวานนี้ ว่าการให้บริการต่างๆดีขึ้น และพบว่านโยบายวีซ่าฟรีของรัฐบาลทำให้นักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานและอินเดียเดินทางมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันในวันพรุ่งนี้จะเชิญผู้ประกอบการสายการบินทุกรายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมทั้งบริษัทการบินไทยและภาคเอกชนร่วมกันหารือแก้ไขปัญหาผู้โดยสารแออัดเนื่องจาก contact gate หรือสะพานเทียบเครื่องบินไม่เพียงพอพร้อมมอบนโยบายให้ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ได้พัฒนาให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกลับมาเป็นท่าอากาศยานที่มีคุณภาพติด 20 อันดับแรกของโลกภายในระยะเวลา 3-4 ปี
ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ผมจึงได้เชิญสายการบินทุกรายที่ประกอบการอยู่ในสุวรรณภูมิพร้อมกับทางบริษัทการบินไทยที่รับหน้าที่ในเรื่องของการ baggage handling จะเข้าไปคุยกันให้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วจะได้แก้ไขปัญหาได้ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาด้านนี้ได้บทจากนี้ไปที่ประเทศไทยเราต้องการให้เป็นศูนย์กลางภูมิภาคการบินนะครับผมเชื่อว่าเราทำได้แน่
ด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กล่าวถึงสถิติการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนในปัจจุบันว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยสะสมแล้วกว่า 730,000 คนถือเป็นสัญญาณบวกในการเติบโตอย่างก้าวกระโดดซึ่งมั่นใจว่าหลังจากเริ่มนโยบายวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนกับไทยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นไปจะผลักดันให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยถึง 1 ล้านคนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนดังนั้นอุตสาหกรรมการบินจึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวรวมถึงทุกจังหวัดของไทยต้องเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาจาก 40 เมือง
สถานการณ์ในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินเนี่ยตอนนี้จีนก็น่าจะกลับมาที่ประมาณสัก 65-70% แล้ว ตอนนี้ก็มาจาก 40 เมือง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกมากๆ ก็กอบกับในส่วนของการที่เรามียาแรงก็คือการฟรีวีซ่าทั้งสองประเทศ การที่คนไทยก็อาจจะได้มีโอกาสในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศจีนในหลายๆมณฑล มุมมองก็คือว่าถ้าเราเนี่ยได้ไปเยือนในหลายๆมณฑล สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาแน่นอนว่าถ้ามี demand ทั้งสองฝ่ายเนี่ยในเรื่องของสายการบินมันก็จะเติบโตขึ้นมา
ขณะที่นายโภคินพลกุลนายกสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนมองว่ารัฐบาลมาถูกทางในเรื่องการดำเนินนโยบายวีซ่าฟรีถาวรไทยจีนเพราะจากข้อมูล trip.com พบหลังดำเนินนโยบายนี้คนจีนเข้าไปค้นหาที่เที่ยวในไทยมากขึ้นกว่าปีก่อน 7 เท่า และคนจีนจองทริปมาเที่ยวไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย มากกว่าเดิม 15 เท่า เฉพาะตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยณสนามบินสุวรรณภูมิแห่งเดียว ระหว่างวันที่ 4 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้ มีตัวเลขกว่า 2,360,000 คน หรือเฉลี่ย 180,000 คนต่อวัน จำนวนนี้คาดว่ากว่าครึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจีน
ที่คาดว่าจะเป็นจีนเยอะกว่าทุกชาติว่าการยกเลิกวีซ่าแล้วจุดหมายปลายทางมาไทยเนี่ยให้ไกลสุดก็ประมาณ5ชั่วโมงมันใกล้กว่าไปยุโรปไปที่อื่นค่าใช้จ่ายถูกกว่าความรู้สึกใกล้ชิดผมก็สัมผัสกับคนจีนเยอะมากส่วนใหญ่ที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยคือมีความรู้สึกมาเมืองไทยแล้วเขารู้สึกเขามีความสุขเหมือนกับวัฒนธรรมมันใกล้เคียง
และในวันที่ 1 มีนาคมนี้ซึ่งเป็นวันเปิดวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รองรับอีกกว่า 200 นาย และเพิ่มเป็น 600 นายในเดือนพฤษภาคมนี้ คอยเฝ้าระวังเพื่อแก้ไขปัญหาระบบตรวจคนเข้าเมืองเกิดปัญหา นฤมล อุดมพร รายงาน